ที่ลี้ภัยและพละกำลังของเรา จากคุณมาริเตส ครูซ เมืองเกซอนซิตี้ ประเทศฟิลิปปินส์ พระคริสตธรรมคัมภีร์สดุดีบทที่ 27 ข้อที่ 5 พระองค์จะทรงซ่อนข้าพเจ้าในที่กำบังของพระองค์ในยามยากลำบาก 8 นาทีเป็นเวลายาวมากสำหรับเราสองคนที่แบ่งปันประสบการณ์ระหว่างฝึกเขียนบทภาวนา แต่ฉันเองต้องการเวลามากกว่า 8 นาที ทั้งที่ยังไม่ได้รวมถึงความกล้าในการแบ่งปันความเจ็บปวดในใจ เพราะเพิ่งทะเลาะกับคนอื่นมาหยกๆ ถึงอย่างนั้นคำพูดก็พรูออกจากปากฉันและเพื่อนเมื่อพูดถึงการท้าทายในชีวิตที่เกิดขึ้นเมื่อเร็วๆนี้ การสนทนาของเราทำให้รู้ว่าความเจ็บปวดของฉันกับของเพื่อนคล้ายคลึงกัน แต่ฉันรู้ตัวว่าตอนนี้ไม่รุนแรงเท่ากับตอนที่เพิ่งเกิดขึ้นใหม่ๆ ฉันกับเพื่อนพบว่าที่เราเอาชนะความเจ็บปวดได้นั้น ไม่ใช่เพราะเวลาช่วยรักษาให้ แต่เพราะเราลี้ภัยในพระเจ้า และได้รับกำลังจากความเชื่อ สิ่งที่พระเจ้าทรงสามารถทำได้ในสถานการณ์ของเรา การอธิษฐานและอ่านพระคัมภีร์ช่วยปลอบและหนุนใจให้เราตั้งมั่นอยู่ในความเชื่อ ขณะที่เรามีความสงสัยและสิ้นหวังอย่างที่สุดนั้น ครอบครัว เพื่อนและสมาชิกคริสตจักรอธิษฐานเพื่อเรา อยู่กับเราและยืนเคียงข้างเรา พระเจ้าทรงสำแดงให้เห็นว่าเราไม่ได้ถูกทอดทิ้งให้อยู่ตามลำพัง พระเป็นเจ้าผู้ทรงฤทธิ์โปรดสอนข้าพระองค์ทั้งหลายให้หันกลับมาหาพระองค์ ทันทีที่มีสัญญาณว่าความเดือดร้อนเกิดขึ้น โดยไม่พยายามแบกความเจ็บปวดไว้เองตามลำพัง เพราะพระองค์คือที่ลี้ภัยและกำลังของข้าพระองค์ ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ข้อคิด ความเจ็บปวดทุเลาลงได้หากเราแสวงหาที่ลี้ภัยและกำลังของพระเจ้า เป้าหมายของคำอธิษฐาน ผู้ที่รู้สึกว่าตนเองถูกทิ้งให้อยู่โดดเดี่ยวตามลำพัง